สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พาท่านผู้ชมทุกท่านมาวิ่งคันนากันวันนี้ ฟอร์ดหกพันหกเสื้อลายนะครับ โครงผานเป็น ซี เอ็ม ที จานไถเป็นสามมิตรนะครับ วิ่งชั่วโมงละเจ็ดร้อยบาทนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังย่ำคันเก่าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันใหม่กัน เก็บข้างคันนะครับ เพราะคันนี้เก็บข้างคันขนาดนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับเก็บข้างคันซ้ายขวานะครับ ยังเก็บรายละเอียดหัวคันนาอยู่นะครับ นี่ครับคันต่อนี่ก็เดี๋ยวก็มาเก็บนะครับ อ่ามาแล้วครับ เก็บรายละเอียดหัวคัน นี่นะครับมีย่ำให้ด้วยนะครับ อ่าย่ำทีละรอยด้วยด้วยความละเอียดแม่ ละเอียดจริงครับเจ้านี้ นี่นะครับย่ำทีละรอยนะครับ แม่ละเอียดจริงครับละเอียดจริง โอ้โหนี่ ย่ำทีละรอยเลย นานๆได้เห็น แต่ละเจ้าจะย่ำไม่เหมือนกันนะครับ อ่าไม่ย่ำตามยาวด้วยย่ำตามขวาครับทีละรอย เอาละครับไปคันใหม่แล้ววิ่งแบบข้างเดียวนะครับ อ่าดูกันให้จะๆนะครับว่า บางท่านสงสัยว่าวิ่งข้างเดียวเป็นยังไง นี่นะครับดูทีละขั้นตอนเลย นี่เป็นรอยแรกนะครับ นี่ทางซ้ายมือเรามันต่ำกว่านะครับ ทางขวามือเรามันสูงกว่า ก็คือจะต้องวิ่งข้างบนข้างเดียวนะครับ นี่ถอยหลังมาแล้วนะครับ แหวกดินทำร่องให้ป่นนะครับ โอ้ดินป่นสวยมากครับอย่างนี้วิ่งง่าย วิ่งง่ายย่ำง่ายครับ แม่รู้สึกว่าฟอร์ดคันนี้จะวิ่งเงียบดีจังนะครับ โอ้ดินสวยดีจังเลยครับ บริเวณตรงนั้นมันเป็นร่องน้ำนะครับ เขาระบายน้ำลงมาอันล่างนะครับ อันทางขวามือเรานี่ครับ โอ้โหหมิ่นเหลือเกิน เกือบสูงเกือบท่วมหัวผมเลยนะครับเนี่ยเมตรกว่าเลย โอ้โหวิ่งหมิ่นจัง วิ่งหมิ่นจังเลยนะครับผมละเสียวแทนเลย อ๋อไปดันหน้ามันโดนดินนะครับ มันโดนคันล่างๆนะครับ ต้องหลบหน่อย นั่นนะครับโดนดิน แม่เจ้านี้ทำงานละเอียดมากนะครับ แล้วก็เจอรูหนูนะฮะรูเบลเลอร์เลย อ่าเริ่มมีการเอียงแล้วนะครับ โอ้ทำงานละเอียดมากครับวิ่งลึกด้วย เอาละครับตอนนี้ก็เริ่ม เอาดินลงไปแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นการวิ่งคันนาข้างเดียวนะครับ หลังจากที่วิ่งเที่ยวแรกไปนะครับก็ถอยมาย่ำนะครับ เอาเอาให้ละเอียดกันเลยทีนี้ ไม่รู้ว่าแถวบ้านท่านผู้ชม วิ่งเหมือนบ้านผมหรือเปล่าแถวพิจิตรนะครับ มาวิ่งละเอียดมากครับเจ้านี้แล้วก็ดินสวยด้วย โอ้ดินป่นสวยมากนะครับ นี่นะครับก็ถอยหลังย่ำไปด้วยนะครับ เอาละครับเริ่มจะเสร็จแล้วครับเพราะว่าเริ่มดึงดินจาก ด้านริมเข้าในแล้วนะครับ นี่นะครับถอยย่ำมาเรื่อยๆนะครับ ยิ่งย่ำหลายเที่ยวก็ยิ่งแน่นนะครับ โอ้โหตรงดีจังเลยครับ ท่านผู้ชมครับ แหมละเอียดจังครับเจ้านี้ นี่แหละครับเป็นลักษณะของการวิ่งคันนาข้างเดียวนะครับ ของเก่ายังอยู่นะครับประมาณครึ่งหรือเกือบครึ่งนะครับ ก็พยายามวิ่งให้ลึกที่สุดนะครับ โอ้โหแกนี่ขยันถอยย่ำดีจังนะครับแน่นแน่ๆครับไม่ต้องกลัว นี่แหละครับขากลับก็ถอยย่ำ แล้วก็ดึงดินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะได้สูงนะครับแน่นด้วยสูงด้วยใหญ่ด้วย โอ้ละเอียดจริงครับเจ้านี้ นี่ชักดินขึ้นอีกแล้ว อันนี้สูงกว่าเก่าแน่นอนครับ อ่าเอาละครับ เก็บชายคันแล้วนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็จะกลับมาย่ำอีกสักเที่ยวสองเที่ยวก็เป็นอันว่าจบนะครับ อ่าเท่านั้นแล้วก็จากลาเพียงนี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านติดตามสวัสดีครับ